สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ทีมชาติไทยชุดบูล็อกนะครับอุ่นพ่ายจุดโทษทีมชาติจีน ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับได้ลงสนามอุ่นเครื่องพบกับ ทีมชาติจีนรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี วันที่ 21 มกราคม ที่ผ่านมานะครับที่สนามอารีนาสปอร์ตหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี 2025 ที่จะมีการแข่งขันเกิดขึ้นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 1 มีนาคม ปี 2568 นะครับที่สาธารณรัฐประชาชนจีน การแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันแบบ ปกติครึ่งละ 45 นาทีนะฮะโดยในครึ่งเวลาแรกทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติจีน 0-0 ก่อนที่ในครึ่งหลังทีมชาติไทยจะมาได้ประตูขึ้นนำจากพีรนันท์บัวไขหลังจากนั้นทีมชาติจีนที่ทำประตูตามตีเสมอเป็น 1-1 ในเวลา 90 นาทีทำให้ทั้งสองทีมตัดสินด้วยการยิงลูกจุดโทษซึ่งทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติจีนไป 4-5 นะครับโดยหลังจบเกมการแข่งขันนัดนี้ทีมชาติไทยจะเดินทางจากอำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์มาเก็บตัวฝึกซ้อมต่อที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแคมป์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการจนถึงวันที่ 31 มกราคมนะฮะและจะมีเกมอุ่นเครื่องอีก 2 เกมที่จะพบกับทีมชาติอิรักและกาตาร์เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แมตช์นะฮะ สาเหตุที่ทีมชาติไทยนะครับต้องมีเคนเนตดูกราวลุยเอเชีย มาซาดะอิชิอินะครับเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งจะเป็นการเปิดฉากขึ้นในเดือน มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะฮะจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นซึ่งการแข่งขันรอบนี้จะเอาแชมป์กลุ่มเพียงแค่หนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกเอเชียคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียหนึ่งในนักเตะลูกครึ่งไทยที่ถูกจับตามองอย่างมากซึ่งอาจจะเข้ามาเป็นคีย์แมนคนใหม่ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาดะอิชิอิ ก็คือเคนเนตดูกล่าวห้องเครื่องลูกครึ่งไทยออสเตรเลียที่กำลังโชว์ฟอร์มสุดแกร่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสาเหตุที่สำคัญที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาซาอิชิอิจำเป็นต้องมีเคนเนตดูกล่าวลุยศึกเอเชียเดือนมีนาคมนี้เนื่องจากเคนเนตดูกล่าวนอกจากจะเป็นผู้เล่นเกมรับที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่งแล้วเขายังเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ในแนวรับสามารถเล่นในทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับรวมถึงยังเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้อีกด้วย ซึ่งนั่นจะมีความสำคัญอย่างมากที่เคนเนตดูกาวจะเข้ามาเป็นขุมกำลังคีย์แมนในแนวรับให้กับทีมชาติไทยในการเผชิญหน้ากับทีมระดับเอเชียเขาจะกลายเป็นตัวเลือกสำคัญของมาซาอิชิอิในการเลือกใช้ที่สามารถจะส่งลงประจำการมิดฟิลด์ตัวรับหรือเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็ยังได้ เวียดนามช็อกเหงียนซุนซอนดาวซัลโวทัพดาวทองค่าตัวพุ่งทุบสถิติทีมชาติแต่แพ้ไทย ข่าวล่าสุดนะครับกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลเวียดนามเมื่อเหงียนซุนซอนกองหน้าโอนสัญชาติบราซิลทีมชาติเวียดนามที่เพิ่งโชว์ฟอร์มกระหึ่มเวทีอาเซียน ยิง7ประตูพาทัพดาวทองฉลองแชมป์อาเซียน2014สุดยิ่งใหญ่นะครับ ปรากฏว่าแฟนๆของเวียดนามได้เฮจากผลงานดังกล่าวทำเอาเหงียนซุนซอนกองหน้าตัวเทพแห่งทัพดาวทองค่าตัวพุ่งสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของทีมชาติเวียดนามจากการเปิดเผยของทรานเฟอร์มาเก็ตเว็บ เหงียนซุนซอนค่าตัวพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์แตะ 700,000 ยูโรซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนของทีมชาติเวียดนามนะครับ แต่ว่าแฟนๆเวียดนามได้เฮในไม่นานเมื่อมีแฟนบอลเวียดนามรายหนึ่งได้ไปคอมเมนต์ย้อนแย้งถึงค่าตัวของเหงียนซุนซอน แม้จะมีค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติเวียดนามก็จริงโดยเหงียนซอนซอนมีมูลค่าเป็นรอง2พี่น้องแนวรุกทีมชาติไทยอย่างสุภโชค สารชาติและสุภโชคเหมือนตา ปัจจุบัน2แนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทยมีมูลค่าอยู่ที่ 800,000 ยูโรนะครับนี่คือค่าตัว ซึ่งเวียดนามมองว่าคงเป็นเรื่องยากที่เหงียนซอนซอนจะทำอันดับค่าตัวแซงไทยได้แม้จะมีแข้งเทพกองหน้าตัวเก่งอย่างเหงียนซอนซอนแต่สุดท้ายก็ยังเป็นรองไทยอยู่ดีนะจ๊ะบ่ได้แดกกูดอก ทีมชาติไทยอันดับโลกมีสิทธิ์พุ่งครั้งแรกในรอบ 16 ปีคัดเอเชียแรงกิ้งโลกคูณ 25 ทีมชาติไทยนะครับอันดับโลกมีสิทธิ์พุ่งครั้งแรกในรอบ 16 ปีคัดเอเชียแรงกิ้งโลกคูณ 25 มาซาดะอิชิอิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยสู้ศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกที่จะเปิดฉากขึ้นในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ โดยการแข่งขันเวทีระดับเอเชียนั้นในครั้งนี้ถึงแม้ทีมชาติไทยจะร่วมอยู่ในกลุ่มที่มีคู่แข่งแรงกิ้งโลกต่ำกว่าแต่ปรากฏว่าทัวร์นาเมนต์แบบนี้จะมีการคิดคะแนนโลกแรงกิ้งโลกเนี่ยสูงถึงคูณ 25 เลยนะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าการแข่งขันอาเซียนคัพ 2024 ล่าสุดที่ผ่านมา และยังมีมากกว่าเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทิน FIFA Day ด้วยโดยเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทิน FIFA Day จะได้คูณ 10 เท่านั้นส่วนนอกปฏิทิน FIFA Day คูณแค่ 5 ซึ่งนั่นหมายความว่าจากการคิดคะแนน FIFA Ranking โลกคูณมากถึง 25 เป็นโอกาสสำคัญที่ทีมชาติไทยจะต้องเดินหน้าเก็บชัยชนะครั้งนี้เพื่อโกยคะแนนโกยแต้มขึ้นอันดับโลกให้ได้มากที่สุดหากทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะรวดได้ทั้ง 6 แมตช์อันดับโลกจะพุ่งพรวดอย่างแน่นอนมีสิทธิ์นะครับที่จะเห็นทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาซาอิชิทำอันดับโลกติดท็อป 90 ของโลกเป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปีโดยครั้งล่าสุดที่ทัพช้างศึก รั้งอันดับที่ท็อป 90 ของโลกต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมปี 2008 โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่มเดียวร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและศรีลังกาจะเริ่มเกมแรกในบ้านพบกับศรีลังกาในวันที่ 5 มีนาคมนี้ ที่จะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยทีมชาติไทยจำเป็นต้องชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นซึ่งการแข่งขันรอบนี้จะเอาแชมป์กลุ่มเพียงแค่หนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียต่อไปนะครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ผัง 11 ตัวจริงลูกครึ่งไทยล้วนชุดนี้เจอทีมเอเชียเป็นไงมาซาดะอิชินะครับเตรียมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยการเดินหน้าดึงนักเตะลูกครึ่งไทยฝีเท้าชั้นยอดจากยุโรปเข้าสู่ทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อเข้ามาช่วยเสริมแกร่งให้กับทีมชาติไทยยกระดับทีมขึ้นท็อปของเอเชียพร้อมกับลุ้นจารึกประวัติศาสตร์ไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกเปิดโฉม11ตัวจริงทีมชาติไทยหากจัดลูกครึ่งเวเต็มระบบเป็นไงไปชม ผู้รักษาประตูแจ็คคลาวลูกครึ่งไทยเยอรมันกองหลังขวาไปซ้ายนิโคลัสมิเกลสันลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ โจนาธานเข็มดีลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเอเลียตดอลละลูกครึ่งไทยสวีเดนเอลิคาวลูกครึ่งไทยสวีเดน กองกลางคู่กองกันต่อรับฟิลิกปาสเกลูกครึ่งไทยเยอรมันเคนเนตดูกล่าวลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย กองกลางสามประสานในแนวรุกขวาไปซ้ายเอราวันกันแย่ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสเบนจามินเจมส์เดวิดลูกครึ่งไทยอังกฤษ จูดซุนซับเบลลูกครึ่งไทยอังกฤษและกองหน้าแพทริกกุตเตสันลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับ โคตรโหดนะครับชุดนี้สุดจริงๆแต่ก็ยังอยากจะให้มีนักเตะที่เป็นคนไทยแท้ๆนะครับไม่ใช่ลูกครึ่งรวมอยู่ด้วยนะครับจะดีที่สุด นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 22 มกราคม